สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KIDKUNG Expert Mining นะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับเพื่อนๆในส่วนของการ set config นะครับ ในส่วนการการตั้งค่าโปรแกรม T-REX นะครับ ซึ่งสามารถขุดได้ดีมากๆนะครับสำหรับ rig ที่เป็นตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หรือ สามศูนย์เก้าศูนย์ หรือว่าจะเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในในตระกูลที่เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ก็สามารถใช้ได้ดีได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ hash rate ของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เมกะ hash ต่อใบนะครับ ถามว่าไปตีเป็นเงินก็ หก ใบก็น่าจะตกอยู่ประมาณเป็นร้อยบาทนะครับ ก็ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วก็จะได้มาเพิ่มเติมก็คือเรื่องของค่าความเสถียรนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสัก rig หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มาดู rig สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่ง hash rate ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบหก นะครับ ซึ่งผมจะเซตค่า overclock เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ลบ สามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งตัว hash rate นะครับ ก็จะอยู่รวมที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย โปรแกรมที่เราใช้เป็น T-REX นะครับ วี ศูนย์ หนึ่ง เก้า จุด หนึ่ง สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสอนกันเลยว่าเราจะเซตค่ากันยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Group Config ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไปที่ Group Config จากนั้นนะครับ เลือกไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ Miner Option ครับผม ตรงนี้จะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการอัปเดตโปรแกรมตัว T-REX เนี่ยจะทำให้เราได้ Hash rate ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ปริมาณค่าขุดที่สูงขึ้นด้วย ก็จะทำให้เราได้ Margin มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถลดค่าไฟเราได้ด้วยนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เริ่มต้นเลยเราก็เริ่มจาก Group Name นะครับ ให้เรา Copy นะครับ ในส่วนของตัวชื่อของตัว Miner เนี่ยเข้าไปวางตรงนี้นะครับ โอเค เพื่อเราจะได้ไม่งงนะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนตัว Group Name นะฮะ ก็คือตอนที่เราเลือก rig เนี่ยเราจะได้เลือกถูกว่าโปรแกรมในการขุดเราจะใช้ตัวไหนนะครับ ส่วนตัว Miner Option นะครับ ให้ Copy ตัวนี้มาวางนะครับ ซึ่งทางฝั่งผมจะได้วางวางตัวค่า config ตัวนี้เอาไว้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือขีด A นะครับ ก็คือ ETH hash นะครับ ก็คือตัว ETH ที่เราใช้ในการขุดนะครับ เราขุด Ethereum นั่นเองนะครับ Stratum บวก ที ซี พี นะครับ จะเป็นเรื่องของตัว address ของตัวเหมืองขุดของเรา เราขุดอยู่ที่ ethermine dot org นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไปใช้ Binance ก็ได้ หรือจะไปใช้ Nanopool ก็ได้ แต่ว่าทางฝั่งผมเองสะดวกใช้ ethermine dot org นะครับ ซึ่งให้ความ stable ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็จะเลือกเหมืองใหญ่ไปก่อนนะครับ ขีด U นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่เพื่อนๆต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งก็คือให้ copy wallet ตัวที่เป็น Ethereum ของเพื่อนๆมานะครับ จะใช้จาก Bitkub หรือ Satang Pro ก็ได้ก็ให้เอามาวาง หรือจะเป็น Binance ก็ได้ หรือใครมี Hard Lock ก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ขีด W rig name นะครับนี่ก็คือจะไปลิงก์กับชื่อ rig ของเราที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ขีด พี ซี ไอ ขีด indexing นี่ก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัวการมอนิเตอร์ตัว rig เรานะครับ ทีนี้เราตั้งค่าตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ให้เราทำการ change miner นะฮะ เลือกไปที่โปรแกรม T-REX นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกตัวล่าสุดเข้าไปนะครับ เรากด use นะฮะ มันก็จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ เราก็ copy วางตามนั้น อย่าลืมนะฮะ เปลี่ยนค่า miner option ตามที่ผมส่งไปให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลืมเปลี่ยน wallet เนี่ย wallet มันก็จะเข้าที่KIDKUNG EXPERT Mine นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ donate กันนะครับ อันนี้ก็ล้อเล่นนะฮะ ทีนี้ก็หลังจากที่เราตั้งค่าตัวนี้ตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะฮะ หลังจากนั้นกด save นะครับ โอเค พอเรากด save เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะกลับเข้ามาที่หน้านี้นะฮะ ให้ทางเพื่อนๆเนี่ยเรากลับมาที่ตัว rig list นะครับ เรากดไปที่ rig list เหมือนเดิมนะครับ โอเค หลังจากที่เราไป rig list เสร็จปุ๊บ เราก็ไป rig ของเรานะฮะ จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่าจะเป็น สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ที่เป็นตระกูล NVIDIA นะฮะ อย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนโปรแกรมหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่ปุ่มเขียวนะครับ ไปที่ Action นะครับ ไปที่ Group Config นะครับ กดทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไป Group Config เสร็จแล้วปุ๊บ เราเลือกตัวนี้นะฮะ Group นะฮะ ไปที่ T-REX ของเราที่เราตั้งค่าไว้ ดูฮะเวอร์ชันถูกต้องไหม ศูนย์จุดหนึ่งเก้าจุดหนึ่งสี่ CUDA สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ หลังจากนั้นให้เรากด save ไปนะครับ ฟับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการอัปเกรดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะทำการ start mining ใหม่นะครับ เป็นตัวโปรแกรมนี่นะฮะ T-REX ศูนย์จุดหนึ่งเก้าจุดหนึ่งสี่ CUDA นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนตัวค่า config ก็เพื่อนๆก็ใช้ config เดิมก็ได้นะครับ ในการตั้งค่านะครับ ซึ่งมันจะทำให้ hash rate ของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ก็กำลังจะเริ่มรันแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ค่าวัตต์ก็อย่างที่บอกว่า save มากนะครับ จากเดิมผมตั้งเอาไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ปกติ สามศูนย์แปดศูนย์ในกินต้อง สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้คือรันสบายเลยที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ save ไปใบละ สามสิบ วัตต์นะครับ hash rate start มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับ ความเร็วโดยรวมอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ per second นะครับ วัตต์กินรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ วัตต์นะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นค่าความเสถียรที่เราได้มานะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ สี่สิบห้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ ก็ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่ดีมากในการที่เราจะขุดเหล็กกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ทำตามได้เลยนะฮะ ง่ายๆ อย่าลืมว่าค่า config ผมเอาลงไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถก๊อปตัว Miner Option ไปต่อได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นิดนึงก็ดีนะฮะ แชร์ให้กับเพื่อนๆสายเหมืองของเรานะครับ ได้ใช้โปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็มีอะไรดีๆก็จะคอยแชร์เพื่อนๆกันเอาไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ